แล้วต่าง
ออกเทปล่างลูก โย
ตามตามตาม
มีโซโด พอโดนี่จะเป็นเสียงลมมาเป็นดิสมา
โด อ่ะลบเลยลบเลยลบทั้งเพลง
วิธีการเฟรมต้องพยายามไม่หายใจก่อนมันสิโดมีโซ
ลงไง
เคยลองคริสติน่าลองไม่ถึง
โร
เชื่อมไปเลย
ต้องเชื่อมเสียงไปให้เจอ
นะ
แรกๆมันยังไม่ได้แต่เดี๋ยวมันจะได้ขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหนูไปหายใจก่อนปุ๊บมันเหมือนช่องเสียงมัน
ช่องมันตัด
ใช่ใช่
ใช่ป่ะช่องเสียงมันเหมือนกับก๊อกน้ำปิดแล้วไปเปิดใหม่อ่ะ
นี่เหรอ
เอาใหม่ 3 4โดมีโซ โด มีโซ เฟรมต้องคิดว่าไม่ใช่ช่องโดมีโซโดช่องนี้ ต้องพลิกบางอย่างในข้างในร่างกายแล้วโดมีโซ
ตะแคงซ้ายนิดนึงลูก
มันต้องพลิกบางอย่าง อ่ะ
หาไม่เจอ
หายังไม่เจอที่ตรงไหน
ยังหา 3 4โดมีโซ โดหายใจอีกแล้ว
เนี่ยไปหายใจทำไม
ลืม
ไปตั้งใจหายใจมันก็ตัดท่อไงลูก
หายใจ
เออ
โดมีโซโด
เชื่อมขึ้นมา แต่ลมหนูไม่พอ
อ่ะโดมีโซ โด โด มีโซ อุ้ยโทษ ให้เชื่อมกันสิลูก
ไปกบบนเวทีเนี่ย
อันนี้โน้ตอะไร ขึ้นต้นอะไรมาเนี่ย
อะไรไม่รู้ครู
มารอโดอย่างเดียวคู่กัน
เออ นั่น
มันไดโนเสาร์แล้ว
นั่น
ตั้งแต่ร้องเพลง เสียงมันเหมือนลม ลมจินตนาการเสียงมันเหรอ ถ้าออกอย่างนี้มันออกนะ
ไม่เอา
ไม่ได้ ห้าม
ไม่ออก มันออก
เสียงสวยแต่เอาให้เชื่อมกันมัน
รู้ว่าทำได้อันนั้นน่ะ
3 4
เอาอันที่ทำไม่ได้เนี่ยแหละ
ได้ปะ
เฮ้ยมันไม่มีช่องแล้ว
ไม่ต้องอันนั้นน่ะไม่เอา เดี๋ยวก่อนเฟรม สิ่งหนึ่งของการเป็นนักร้องคือ มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งถ้าจิตสั่งว่า
เรียกทำไม่ได้
หาช่องไม่เจอ
แจ้งตัวไม่อยากเอา
จะไม่มีวัน
ผมสั่ง
ไม่เดียว
เจอเลย
ว่าหาเจอแล้วแต่ไม่เจอ
ไม่ได้เพราะข้างในลึกๆเฟรมต้องคิดว่าแบบมัน
เหมือนมันต้านกัน
เป็นไปได้